سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل.
ทุกๆ ปีในเดือนซุลฮิจญะห์หรือเดือนที่ 12 ของปีฮิจเราะห์ศักราช เป็นช่วงที่ชาวมุสลิมทั่วโลกพร้อมใจกันเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย การประกอบพิธีฮัจญ์เป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติ 5 ข้อสำคัญที่ชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติ เพียงแต่มีข้อบัญญัติว่าชาวมุสลิมที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้นั้น จะต้องมีสุขภาพแข็งแรง สติปัญญาสมบูรณ์ และมีทรัพย์สินเงินทองเพียงพอในการใช้จ่ายสำหรับการเดินทาง โดยต้องไม่ก่อหนี้สินหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ดังนั้น การประกอบพิธีฮัจญ์จึงเป็นหลักปฏิบัติที่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่ไม่พร้อม โดยไม่ถือว่ามีความผิด สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นั้น ก่อนเดินทางไปนครเมกกะ ผู้แสวงบุญจะต้องทำอิหรอม ซึ่งหมายถึงการตั้งจิตอธิษฐานว่าจะทำพิธีฮัจญ์ให้ลุล่วง และก่อนเข้าร่วมพิธี ผู้แสวงบุญจะต้องไปพักที่ตำบลมีนาเพื่อขอพรและบำเพ็ญตน แล้วจึงเดินทางเข้าสู่นครเมกกะ เพื่อเวียนรอบกะบะ ซึ่งตั้งอยู่ในแกรนด์มัสยิด กะบะหรือหินดำเป็นศูนย์กลางของชุมทิศ หรือทิศทางที่ชาวมุสลิมจะหันหน้าไประหว่างการละหมาด แตกต่างกันไปตามประเทศที่ตนอยู่ และเป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีฮัจญ์โดยผู้แสวงบุญจะเดินรอบหินดำทั้งหมด 7 รอบ ระหว่างเดินจะมีการกล่าวคำสวดมนต์ รวมไปถึงพยายามเอามือจับและจูบหินดำไปด้วย หลังจากนั้นจึงเดินทางจากเนินเขาซอฟาไปเนินเขามันระวะ วนจนครบ 7 รอบ พร้อมกล่าวคำวิงวอนต่อพระเจ้า เพื่อรำลึกถึงความยากลำบาก เมื่อครั้งที่มารดาของนบีอิสมาอิล ศาสดาองค์หนึ่งที่เผยแผ่ศาสนาอิสลาม ต้องดิ้นรนเดินทางไปมาระหว่างเขาสองลูก เพื่อหาน้ำให้กับลูกชาย หลังจากนั้นผู้แสวงบุญจะขลิบผมหรือโกนศีรษะ เพื่อแสดงว่าได้ประกอบพิธีฮัจญ์เสร็จสิ้นแล้วก่อนเดินทางกลับไปยังตำบลมีนาอีกครั้งเพื่อโยนหินลงในบ่อน้ำซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของมารที่ขัดขวางมารดาของนบีอิสมาอิลไม่ให้เจอกับแหล่งน้ำ สำหรับชาวมุสลิมที่ไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จะเฉลิมฉลองเดือนซุลฮิจญะห์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยการเชือดสัตว์เพื่อนำมาประกอบอาหารแจกจ่ายเพื่อนบ้านแทนการเดินทางไปนครเมกกะซึ่งเชื่อกันว่าได้บุญอย่างมาก ในปีนี้เดือนซุลฮิจญะห์ตรงกับวันที่ 15 กันยายน และจะสิ้นสุดในวันที่ 15 ตุลาคม โดยประเทศไทยได้โควต้าในการไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งหมด 10,400 คน พิธีฮัจญ์ปีนี้ทางการซาอุดิอาระเบียได้เตรียมพร้อมต้อนรับผู้แสวงบุญจากทั่วโลกเป็นอย่างดี ด้วยการออกมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอย อย่างการเหยียบกันตาย รวมถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์อีกด้วย ติดตามรายละเอียดได้ในตอนต่อไปค่ะ